แกงไข่ อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องปกป้ายเนาะมื้อนี้สาวจันทร์สิมาตำหมักแตงเนาะจ้ะเนาะ เอามาหับส้มเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์เด้อจ้ะ ตำหมักแตงกินข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ยำหมักแตง เลิกงานมากกำลังอาบน้ำสิกินข้าวพี่น้องบ่มีแนวกินเปิดตู้เย็นมาเห็นหมักแตง ก็เลยว่าโอ้ตำหมักแตงก่อนเนาะ ใส่โอ้ยมักนาวเฮีย ใส่มักนาวเนาะจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ใส่ แป้งนัวเนาะ แป้งนัวลงไปหน่อยหนึงจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยหนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมมันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง อืม เปรี้ยวสม เผ็ดเผ็ดสมสมหวานหวานๆเนาะจ้ะพี่น้อง ตำหมักแตงเขาจะ เทใส่ถ้วยเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ เล่มเอาให้หมดเนาะจ้ะพี่น้อง เสียดาย ตำหมักแตงเฮากันหน้าตาสิประมาณนี้ละจ้าเนาะพี่น้อง กินกับแกงไข่ อืม แซ่บพี่น้อง แกงขัวไข่กับตำหมักแตง แล้วก็กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวจันก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะกับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สบายดี บ๊ายบาย